สวัสดีครับ ผมช่างเบสครับ วันนี้มีมีดมาเสนอครับ เป็นงานสั่งลูกค้า เป็นทรงมีดแล่ครับ ใบ7ด้าม 5.2 5.3 เป็นด้ามไม้พยุงนะครับ เหล็กเป็นเหล็กแหนบนะครับ แหนบงานตีร้อน เดี๋ยวเรามาเทสคมดูครับ คมมันหวานครับ ลองฟันไม้ เป็นไม้ประดู่แห้งครับตัวนี้ คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ยังหวานเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำ850 บาทครับ มีบริการเก็บปลายทาง เดี๋ยวการติดต่อยังไงผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ขอบคุณครับผม